สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับกับไทยแลนด์แมนที่สุดขีดตอนนี้ผมอยู่ที่ริมคลองผดุงกรุงเกษมนะครับก็ข้างๆเนี่ยเป็นโบเบ้นะครับ นะแล้วก็โรแบร์ตหัวเฉียว นะครับ แล้วข้างๆก็จะมี เขาเรียกว่าอะไร ป้ายฝาท่อแต่ฝาท่อที่นี่ดูดีครับก็จะเป็นรูปป้อมปราบศัตรูพ่ายอะไรอย่างนี้ ครับ อันนี้ครับโอ้โห เนี่ยเป็นไงโอ้โหแต่ว่ากลับหัวนะไปหาดูกันเอาเองแล้วกันนะครับ อยู่โอ้ยริมทางเดินฟุตบาทเลยก่อนหน้านี้ยังซ่อมอยู่เลยตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ข้างหน้าเป็นสะพานกษัตริย์ศึก นะครับจะเป็นจุด ที่เป็นรอยต่อระหว่างเขตปทุมวันกับป้อมปราบศัตรูพ่ายนะครับ แล้วก็กำลังจะเดินลอดใต้สะพานนะตอนนี้ สะพานกษัตริย์ศึก ขออีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้เราอยู่เขตนี่นะ ปทุมวันเข้าปทุมวันไปแล้วนะครับข้างๆเป็นกระทรวงพลังงาน นะครับไปมารอดด้วยกันนะครับ นี่ครับโอ้โห สะพาน นะครับ รอดมาฝั่งนี้ก็ ประเทศสิริลำเรือมาแล้วนะครับ โอเค ได้เดี๋ยวผมต้องไปขึ้นเรือก่อนแล้วนะครับเดี๋ยวไม่ทัน ครับ โอเครอดมาแล้วนะครับโอเคครับ จบครับผม